การยกระดับคุณภาพทางสังคมให้ทั่วถึงและครอบคลุมประชากรทุกเพศสภาวะและทุกช่วงวัย และการปิดช่องว่างการคุ้มครองทางสังคมในประเทศไทย จะช่วยก่อให้เกิดความเสมอภาคในสังคม และนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่ลดลงได้อย่างเป็นระบบ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล การสร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับประชากรทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มประชาชนที่มีความเสี่ยง อาทิ กลุ่มที่มีรายได้น้อย แรงงานนอกระบบ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ จึงเป็นนกลไกที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมที่ยั่งยืนในทุกมิติ บ้านสันดอยนาคตำบลแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ราษฎรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา มีฐานะยากจน ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ห้วยเดื่อ จึงได้จัดทำโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ฝึกอาชีพการผลิตสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความเสมอภาคทางด้านอาชีพ โดยมีวิทยากรจากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถมาให้ความรู้ นางสาวลุงฤดีต้นแก้วหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริม การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถกล่าวว่าทางศูนย์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นผ้าปูโต๊ะ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสตางค์พวงกุญแจ กล่องใส่กระดาษทิชชู่ โดยรูปแบบและลวดลายแบบชนเผ่า ให้แก่สตรีและครอบครัว ซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อย บ้านสันดอยนาคตำบลแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหู เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ สามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพ เป็นการสร้างงานให้แก่สตรีและครอบครัว เพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น ลดการเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าสู่เมือง ใช้เวลาว่างหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวให้เกิดประโยชน์และเกิดรายได้ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะทางโครงการนี้เรามีจุดประสงค์สำหรับให้กับกลุ่มสตรีและครอบครัวที่มี ฐานะยากจนขาดโอกาสทางการศึกษา ประสบปัญหาทางสังคมอะค่ะเพื่อที่ได้เกิดการฝึกอาชีพให้กับกลุ่มสตรีแล้วมีรายได้ ซึ่งโครงการนี้เราจะมีทั้งหมด 104 วัน โดยแบ่งเป็นระยะเวลาการฝึกอบรมจำนวน 44 วัน และมีการรวมกลุ่มอีก 60 วันค่ะ เพื่อให้กับทางกลุ่มนี้ได้มีอาชีพสำหรับการไปประกอบอาชีพ เพื่อให้มีรายได้ให้แก่ครอบครัว ของตนเองนะคะ
การฝึกอบรมสร้างอาชีพให้กลุ่มสตรีผู้มีรายได้น้อย นับเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยสร้างหลักประกันทางสังคม เพื่อความเสมอภาคและความเท่าเทียมในสังคมไทย ถนอมศรีแก้วเลิศ สวท.ฝางรายงาน